หมวดพลาธิการก็เป็นหมวดหนึ่งครับขึ้นกับกองร้อยสนับสนุนนะครับกองร้อยสนับสนุนเนี่ยก็จะขึ้นกับกองพันทหารอากาศโยธินนะครับ กองพันทหารอากาศโยธินเนี่ยก็จะมีกัน4กองร้อยครับคือกองร้อยทหารอากาศโยธินกองร้อยรักษาการ กองร้อยทหารต่อสู้อากาศยาน แล้วก็กองร้อยสนับสนุนครับ ในกองร้อยสนับสนุนเนี่ยก็มีด้วยกันหลายหมวดนะครับหมวดบริการหมวดขนส่งหมวดสื่อสารหมวดสัมภาระหมวดช่างสนามแล้วก็หมวดพลาธิการครับก็เป็นหมวดที่ขึ้นกับกองร้อยสนับสนุนนะครับ ผู้บังคับกองร้อยสนับสนุนเนี่ยครับ จะชั้นยศนาวากาศตรีครับส่วนกองร้อยอื่นเนี่ย จะ อัตรายศเรืออากาศเอกนะครับ หมวดพลาธิการครับกองร้อยสนับสนุนกองพันอากาศโยธินครับ อัตราของหน่วยครับก็จะมีผู้บังคับหมวดพลาครับอัตรายศเรืออากาศเอกครับ ก็ไล่ลงไปครับมีป.3 อยู่1คนนะครับ1อัตรา มีเจ้าที่พลามีเจ้าหน้าที่พัสดุอยู่ในหมวดนะครับ แล้วก็มีผู้บังคับหมู่สูตกรรมนะครับ4คนครับ4คนนี้ก็จะทำกับข้าวทำอาหารนะครับ หมู่สูตกรรมครับ ลงประกอบเลี้ยงนะครับ ผู้บังคับหมู่สูตกรรมครับ ก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบการเก็บรักษาเบิกจ่ายอาหารสดอาหารแห้งรวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหาร กำหนดรายการอาหารประจำสัปดาห์นะครับเบิกรับหรือซื้ออาหารสดอาหารแห้งนะครับ กำหนดหน้าที่ปลีกย่อยให้เจ้าที่สูตกรรมควบคุมแนะนำเจ้าที่สูตกรรมเกี่ยวกับการประกอบอาหาร จะทำหลักฐานบัญชีจ่ายอาหารประจำวันนะครับ สำรวจข้าวสารเชื้อเพลิงและสิ่งที่ใช้ในการ ประกอบเลี้ยงที่เหลือคงคลังนะครับ แล้วก็รายงานผลการสำรวจต่อผู้บัญชาอย่างน้อยเดือนละครั้งก็คือรายงานให้กับผู้บังคับหมวดพลาธิการทราบนะครับ เจ้าที่ศุลกรรมครับก็จะมีหน้าที่ควบคุมพลบริการในการประกอบอาหารให้เป็นไปด้วยความสะอาดเรียบร้อย จัดเตรียมอาหารส่วนประกอบอาหารในการปรุงอาหารเพื่อนำมาดำเนินการประกอบอาหารตามที่ผู้บังคับหมู่ศุลกรรมกำหนด ควบคุมแนะนำพลบริการครับในการจัดเตรียมการจัดวางภาชนะอาหารเครื่องปรุงการตัก การบริการรวมถึงการทำความสะอาดบำรุงรักษาภาชนะเครื่องมือเครื่องใช้ ในการประกอบอาหารและโรงเลี้ยง ให้เป็นไปตามหลัก วิชาการสุขาภิบาลอาหารและโรงเลี้ยงนะครับ พลบริการครับ ก็คือพลทหารนั่นเองครับที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นพลบริการครับ ส่วนโรงเลี้ยงโรงเรียนจ่าโรงเรียนในเรือครับก็จะใช้ ลูกจ้างหรือพนักงานราชการครับเป็นเจ้าที่บริการหรือพลบริการครับแต่ในระเบียบนี้เราจะเรียกว่าพลบริการนะครับ พลบริการมีหน้าที่จัดเตรียมเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาหารครับช่วยเหลือเจ้าที่ศุลกรรมในการจัดเตรียมอาหารจัดโต๊ะรับประทานอาหารให้สะอาดจัดเตรียมภาชนะสำหรับการจัดวางเครื่องปรุง ตักอาหารและบริการอาหารครับเก็บล้างทำความสะอาดภาชนะ ทำความสะอาดและดูแลความเรียบร้อยโรงประกอบอาหารโรงเลี้ยงรวมทั้งบริเวณใกล้เคียง ต่อมาครับเจ้าที่สายการแพทย์ครับของหน่วยครับ ก็คือเจ้าที่ที่มาจากโรงพยาบาลกองบินนั่นแหละครับก็คือตรวจสอบและแนะนำเสนอเกี่ยวกับอาหารที่ทหารรับประทานอาหารในปริมาณและคุณภาพครับ ป้องกันและตรวจสอบหาสาเหตุครับเวลามีสาเหตุอุบัติการขึ้นของโรคอาหารเป็นพิษนะครับ ควบคุมและแนะนำเกี่ยวกับสุขาภิบาลอาหารครับ บ่อดักไขมันครับ ดำเนินการให้มีการตรวจสุขภาพทหารภายในหน่วยครับก็คือถ้าข้าราชการทั่วไปเขาจะตรวจสุขภาพปีละ1ครั้งครับแต่ถ้าคนที่ ประกอบอาหารสัมผัสอาหารเนี่ยเขาจะปีหนึ่ง2ครั้งครับครั้งละ6เดือน6เดือนครั้งหนึ่ง ร่วมเป็นกรรมการตรวจรับอาหารสดอาหารแห้งครับ ที่ซื้อมาประกอบเลี้ยงในแต่ละวันนะครับ หน่วยประกอบเลี้ยงควรจัดให้มีเจ้าที่ดังนี้ครับก็ต้องมีผู้บังคับหมวดพลาครับหรือนายทหารกำกับการเลี้ยงดู ผู้บังคับหมู่ศุลกรรมเจ้าที่ศุลกรรม พลบริการครับก็จะจากทหารกองประจำการนะครับ